มาพี่น้อง นี่ อ้นศิลปะ เสียวโศกมาฝากพี่น้อง เตรียมเตรียมเอาโศกพี่น้องนะเตรียมเอาโศกด้วยพี่น้องนะเตรียมเตรียมพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่เอ่อยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อเดือนสิบสองพี่น้องเดือนสิบสองเอ่อพศสองห้าหกเด้อพี่น้องเด้อรับฟังโศกกันเลยครับพี่น้อง ศูนย์ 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 หนึ่ง จัดไปพี่น้อง มันหมาน ร่ำรวย ได้กลับบ้าน ไปเที่ยวบ้านเฮากันสุคนพี่น้อง ขอให้ ปลดหนี้ได้ ทุกคนพี่น้อง จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ จัดไปพี่น้องจัดไป ตอนนี้ก็เริ่มหนาวเด้อพี่น้องเด้อเริ่มหนาวเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ อ้นศิลปะไม่โศกเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ ศูนย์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  แล้วก็ หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ไปจัดไปพี่น้องจัดไป ร่ำรวยมันมาทุกคนพี่น้อง ร่ำรวยมันมาทุกคนพี่น้อง ร่ำรวยเลยพี่น้องเด้อร่ำรวยเลยพี่น้องเด้อร่ำรวยเลยพี่น้องเด้อมันเด้อร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องร่ำรวยพี่น้อง